ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4607 ฝ่าฝืนเคอร์ฟิว ถนนในเมืองสัตว์ร้ายเงียบงันภายใต้ความมืดมิดและบ้านโดยรอบได้ปิดประตูไปแล้ว ราวกับว่าพวกเขากลัวสิ่งที่ไม่รู้จักในความเงียบนี้ ในบางครั้งเจ้าหน้าที่ลาดตระเวน2-3คนเดินผ่านไปอย่างเงียบๆและฝีเท้าของพวกเขาชัดเจนเป็นพิเศษในบรรยากาศที่เงียบสงบ เมืองสัตว์ร้ายในขณะนี้เงียบสงบอย่างน่าขนลุก ราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังหลับไหลที่จะตื่นขึ้นมาณจุดใดจุดหนึ่งและแสดงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของมัน อย่างไรก็ตามบนถนนที่เงียบสงบสายนี้จู่ๆร่างหลายร่างก็ปรากฏขึ้นคนเหล่านี้เมาอย่างเห็นได้ชัดและพูดเสียงดังขณะเดินทำลายความเงียบสงบในยามค่ำคืน คุณชิวเด็กผู้หญิงในวันนี้เก่งมากและความแข็งแกร่งของเธอก็ไม่น้อย มีเพียงคุณชิวเท่านั้นที่มีคุณสมบัติที่จะเล่นกับผู้หญิงประเภทนี้ได้ ถูกต้องไม่สำคัญว่าพี่อยู่จะเป็นใครไม่ต้องพูดถึงเล่นกับลูกไก่ตัวเดียว ก็ไม่มีปัญหาเล่นกับ10ตัว ฉันจำได้ว่าพี่อยู่เคยเล่นกับหญิงสาวจากอาณาจักรมหายานเมื่อนานมาแล้ว และเขาเกือบตายเพราะถูกพี่อยู่เล่น คนเหล่านี้ล้วนเป็นเพื่อนของชิวอยู่และพวกเขาเพิ่งดื่มไป เป็นเพราะเอกลักษณ์ของชิวอยู่นี่เองที่ทำให้เพื่อนไม่กี่คนเหล่านี้สามารถเดินไปรอบๆและส่งเสียงดังได้ตามต้องการบนถนนอันเงียบสงบแห่งนี้ ในขณะนี้ชิวอยู่รู้สึกปลื้มใจมากกับคำชมของเพื่อนๆหลายคนเขาเลียริมฝีปากและพูดว่าหญิงสาวจากอาณาจักรมหายานนั้นไม่มีอะไรเลย เมื่อฉันมีเวลาฉันจะแสดงให้คุณเห็นหญิงสาวจากแดนสวรรค์ คำพูดของชิวอยู่ทำให้เพื่อนของเขาหลายคนหวาดกลัวทันที และมองไปรอบๆพร้อมกับโค้งงอคอ คุณล้อเล่นฉันเหรอ แปลงร่างเป็นแดนสวรรค์ ความสุดยอดแบบนี้ถือเป็นการโอ้อวดด้วยหรือเปล่า โชคดีที่ไม่มีผู้ปลูกฝังสตรีในอาณาจักรอมตะในเมืองสัตว์ร้ายแห่งนี้ หากพวกเขาได้ยินและหายใจเข้าพวกเธอทั้งหมดจะตายไปแล้ว ใครกล้าทำเสียงดังบนท้องถนน ในเวลานี้เจ้าหน้าที่ลาดตระเวน3คนค้นพบ ชิวหยูและคนอื่นๆ และเข้าล้อมพวกเขาทันที แต่เมื่อพวกเขาเห็นว่าเป็นชิวหยูทหารทั้ง3ก็ตกใจ ให้ตายเถอะคุณตาบอดคุณไม่เห็นเหรอว่าฉันเป็นใคร จู่ๆชิวหยูก็โกรธและสาปแช่งด้วยดวงตาเบิกกว้าง อาจารย์ชิวฉันขอโทษฉันไม่รู้ว่าเป็นคุณ ยามทั้งสามรีบขอโทษ ใครจะปล่อยให้พ่อของฉันเป็นหนึ่งในสามนายพลสัตว์ร้ายที่ยิ่งใหญ่ในเมืองสัตว์ร้าย ด้วยสถานะนี้ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎใดๆเลย กฎเกณฑ์ถูกกำหนดโดยผู้อื่นดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตาม ออกไปซะและตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ชิวอยู่เห็นว่าทัศนคติของทหารยามทั้งสามนั้นโอเค ซึ่งทำให้เขาดูดีเขาจึงโบกมือให้ทหารทั้งสามออกไป รอยยิ้มอันภาคภูมิใจปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ราวกับว่าเขากำลังเพลิดเพลินกับความสุขที่ได้รับจากพลังนี้ แต่ในขณะที่ยามทั้งสามกำลังจะออกไป ชิวหยูก็สังเกตเห็นร่างหนึ่งเดินข้ามมาจากพวกเขา เมื่อเขาเข้ามาใกล้ชิวหยูก็พบว่าคนที่มาคือเฉินปิงที่ทุบตีเขาในโรงแรม เมื่อเห็นจู่ๆเฉินปิงก็ปรากฏตัวขึ้นบนถนน ชิวหยูก็สับสนเล็กน้อย คนนี้ไม่น่าติดคุกเลยเหรอ ในเวลานี้เฉินปิงก็ค้นพบชิวหยูและคนอื่นๆด้วยและตกใจเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่กลัว เขามีเหรียญตราของนายพลซิงอยู่ในมือดังนั้นการเดินบนถนนก็ไม่มีปัญหา ไอเด็กเวรคุณหนีออกจากคุกฝ่าฝืนเคอร์ฟิวอย่างเปิดเผยแล้วเดินไปบนถนน ทำไมยังยืนอยู่ตรงนั้นทำไมไม่จับเขา ชิวหยูตะโกนใส่ยามทั้งสาม เมื่อเห็นสิ่งนี้ยามทั้งสามก็รีบไปข้างหน้าและล้อมเฉินปิงไว้ ทหารยามคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณฝ่าฝืนเคอร์ฟิวแค่ตามเรามาและอย่าให้เราใช้กำลัง เมื่อชิวหยูเห็นสิ่งนี้เขาก็พับแขนแล้วมองดูอย่างเยาะเย้ย เฉินปิงไม่ได้ใส่ใจกับยามแต่เอาโทเค็นของแม่ทัพซิงออกมาโดยตรง เมื่อยามเห็นสัญลักษณ์ของนายพลซิงเขาก็ตกตะลึงแล้วจึงเคลื่อนตัวออกไป ขออภัย อัญประกาศคู่ บทที่ 4608 ฉันไม่สนใจอีกต่อไป ผู้ที่จะได้รับโทเค็นของนายพลซิงจะต้องเป็นแขกระดับสูงของคฤหาสน์ของนายพล มันไม่ใช่สิ่งที่ผู้คุมธรรมดาอย่างพวกเขาสามารถจะทำให้ขุ่นเคืองได้ ชิวหยูรู้สึกสับสนเล็กน้อยเมื่อเห็นทหารยามทั้งสามก้าวออกไปและขอโทษเฉินปิงด้วยความเคารพ คุณทำอะไรอยู่ทำไมไม่จับเขา ชิวหยูตะโกน เสียงของเขาดังก้องไปตามถนนที่เงียบสงบ ฟังดูรุนแรงเป็นพิเศษ คุณชิวฉันขอโทษจริงๆ เขามีโทเค็นของนายพลซิงและเขาเป็นแขกของนายพลซิงดังนั้นเขาไม่ได้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิว เราไม่มีสิทธิ์จับกุมเขา ยามติดตามชิวหยูและพูดว่า เมื่อชิวหยูได้ยินสิ่งนี้เขาก็ตกตะลึงและมองเฉินปิงด้วยความไม่เชื่อ ในทางกลับกันเฉินปิงเดินผ่านชิวหยูพร้อมกับสัญลักษณ์ที่อยู่ในมือ พร้อมกับแววตาที่ยั่วยวนเล็กน้อย ให้ตายเถอะไม่น่าแปลกใจเลยที่เด็กคนนี้สามารถออกจากคุกได้ มันคงเป็นความผิดของซิงเขากำลังติดตามครอบครัวชิวของเราอย่างโจ่งแจ้ง ฉันอยากจะบอกเรื่องนี้กับพ่อของฉัน และฉันก็ปล่อยมันไปแบบนี้ไม่ได้ ชิวหยูจากไปด้วยความโกรธ ในโรงเตี๊ยม เหยาเหมยติดตามพี่ชายของเธอที่ถูกปล่อยตัวและทั้งสองคนก็ทะเลาะกัน ใบหน้าของเหยาเหมยเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความโกรธและเธอแทบจะร้องไห้ พี่ชายคุณถูกปล่อยตัวแล้วคุณจะรออะไรให้เฉินปิงทำล่ะ เราควรจะออกจากที่นี่ไปนานแล้ว ตอนนี้มืดแล้วและฉันไม่สามารถออกจากเมืองได้ หากคุณถูกจับฉันจะไม่สนใจคุณอีกต่อไป เหยาเหมยตะโกนด้วยความโกรธบนใบหน้าของเธอ เดิมที่หลังจากที่พี่ชายของเหยาเหมยถูกปล่อยตัวเขาก็มาที่โรงแรมเพื่อตามมาหาเหยาเหมยเมื่อเห็นพี่ชายของเธอเหยาเหมยก็มีความสุขมากและอยากพาน้องชายของเธอออกจากเมืองสัตว์ร้ายและกลับบ้าน แต่พี่ชายของเหยาเหมยยืนกรานที่จะรอเฉินปิงและไม่มีความตั้งใจที่จะจากไป พี่สาวนี่เป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิต อย่างโง่เลย ถ้าเราเกี่ยวข้องกับเฉินปิงเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต ฉันไม่สนใจว่าคุณจะรู้สึกกับเขาหรือไม่ คุณต้องหาวิธีที่จะโค่นเขาลง เมื่อคุณสองคนนอนด้วยกันงั้นมาหุงข้าวกันดีกว่าแล้วคุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องนี้อีกต่อไป พี่ชายของเหยาเหมยชักชวนเหยาเหมย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้น และเห็นได้ชัดว่าเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเฉินปิง พี่เหยาเหมยได้เรียนรู้บางอย่างเกี่ยวกับเฉินปิงในช่วงเวลานี้ และยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้าด้วย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจติดตามเฉินปิง หากเส้นเลือดแร่มีจริง ถ้าพวกเขาติดตามเฉินปิง พวกเขาจะไม่ต้องกังวลเรื่องทรัพยากรไปตลอดชีวิตเลยหรือ อย่างไรก็ตามเขายังรู้ด้วยว่าด้วยความแข็งแกร่งของสองพี่น้อง พวกเขาจึงไม่มีคุณสมบัติที่จะติดตามเฉินปิง และคนอื่นๆจะไม่ดูถูกพวกเขาท้ายที่สุด พวกเขาเป็นเพียงภาระที่ต้องติดตามเฉินปิงแต่ทำไม่ได้ ช่วยได้มาก พี่เหยาเหมยจึงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะปล่อยให้น้องสาวของเขานอนกับเฉินปิง ตราบใดที่เธอนอนกับเฉินปิง เธอก็จะยังเป็นผู้หญิงของเฉินปิง ไม่ว่าพวกเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหน เฉินปิงก็ไม่สามารถกำจัดพวกมันได้อยู่ดี จากนั้นเฉินปิงพี่เขยก็จะถูกจัดตั้งขึ้น พี่ชายคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร คุณกำลังวางแผนที่จะขายฉันเหรอ แล้วเฉินปิงให้ยาอะไรกับคุณเพื่อทำให้คุณผลักฉันเข้าไปในอ้อมแขนของเขาอย่างแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ฉันจำได้ในตอนแรกเมื่อคุณได้พบกับเฉินปิงคุณบอกเขาว่าอย่าคิดอะไรเกี่ยวกับฉัน และฉันควรจะระวังเขาไว้ เหยาเหมยไม่เข้าใจว่าน้องชายของเธอต้องเจออะไรในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และทำไมเขาถึงเปลี่ยนทัศนคติกระทันหัน โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกแค่ฟังฉันบ้างก็พอ ยากสำหรับเหยาเหมยและพี่ชายที่จะอธิบาย ท้ายที่สุดแล้วยิ่งมีคนรู้น้อยเกี่ยวกับเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้าก็ยิ่งดีเท่านั้น หากข่าวดังกล่าวหลุดออกไปอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ฉันจะไม่ฟังยังไงก็ตามพรุ่งนี้ฉันจะออกเดินทางตอนรุ่งสาง คุณต้องการจะไปหรือไม่หากคุณถูกจับฉันจะไม่สนใจคุณอีกต่อไป เหยาเหมยนอนลงบนเตียงด้วยความโกรธและไม่สนใจพี่ชายของเธอ บทที่ 4609 แฟนตาซี พี่เหยาเหมยถอนหายใจและทำได้แค่นั่งเฉยๆ พี่สาวคนนี้ดื้อเกินไปฉันต้องหาทางทำให้เธอเข้าใจ ทันใดนั้นประตูก็ถูกผลักให้เปิดออก พี่น้องทั้งสองต่างตกตะลึงท้ายที่สุดแล้วใครจะมาที่ห้องนี้ตอนดึกขนาดนี้ เมื่อพี่ชายและน้องสาวเตรียมพร้อมและตื่นตัว พวกเขาก็พบว่าเป็นเฉินปิงที่เดินเข้ามา คุณสองคนยังไม่จากไปเหรอ เฉินปิงกล่าวว่าประหลาดใจเล็กน้อย เฉินปิงปล่อยน้องชายของเหยาเหมยโดยไม่ได้ตั้งใจและเหยาเหมยก็จะจากไปพร้อมกับน้องชายของเธอ ท้ายที่สุดแล้วเหยาเหมยก็เข้าไปในเมืองสัตว์ร้ายเพื่อช่วยน้องชายของเธอตอนนี้พี่ชายของเธอออกมาแล้วแน่นอนว่าเธอสามารถออกไปได้ พี่เขยคะทำไมออกมาข้างนอกละคะกลางคืนมีเคอร์ฟิวแล้วว่าจะยังเดินบนถนนได้ยังไงคะ พี่เหยาเหมยถามด้วยสีหน้าตกใจ ตอบฉันก่อนสิทำไมยังไม่ไปล่ะ เฉินปิงถาม ฉันไม่ได้เป็นห่วงเธอเลยไม่ได้ไป ฉันกำลังรอข่าวจากเธออยู่ และน้องสาวของฉันก็คิดถึงคุณมากจนนอนไม่หลับ ถ้าเธอจากไปและไม่ได้เจอคุณอีก น้องสาวของฉันจะป่วยด้วยความรัก พี่เหยาเหมยพูดเร็ว พี่ชายคุณกำลังพูดถึงอะไรหุบปาก เหยาเหมยเริ่มกังวลและตะโกนใส่พี่ชายของเธอ เหยาเหมยรู้ว่าเฉินปิงไม่ได้สนใจเธอเลยและเฉินปิงก็มีสาวสวยจงลี่อยู่ข้างๆเธอซึ่งสวยกว่าเธอและมีรูปร่างที่ดีกว่าเธอ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาทั้งสองมีความสัมพันธ์โรแมนติกต่อหน้าเธอได้อย่างไร เหยาเหมยยังคิดถึงเฉินปิงได้อย่างไร เฉินปิงมองไปที่ brother เหยาเหมย และรู้ว่าผู้ชายคนนี้กำลังพูดเรื่องไร้สาระ เหตุผลที่เขาไม่จากไปอาจเป็นเพราะเขาต้องการติดตามเขาและดูเกี่ยวกับเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้า เพื่อดูว่าเขาจะได้ชิ้นส่วนของพายหรือไม่ อย่างไรก็ตามเฉินปิงไม่ได้ชี้ให้เห็นแต่ยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า ในเมื่อคุณคิดถึงฉันมากงั้นก็งีบหลับซะฉันก็ง่วงเหมือนกัน ใครนอนกับคุณ เหยาเหมยกรอกตาไปที่เฉินปิงและกำลังจะเดินออกจากห้องแต่ถูกพี่ชายของเธอหยุดไว้ พี่สาวคุณจะไปไหนคืนนี้คุณจะนอนที่นี่คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปไหน หลังจากที่พี่ชายของเหยาเหมยหยุดเหยาเหมยเขาก็มองไปที่เฉินปิงทันทีด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า พี่เขยฉันจะเฝ้าประตูให้คุณไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ได้ยินอะไรเลย หลังจากพูดอย่างนั้นพี่ชายของเหยาเหมยก็เข้ามาใกล้หูของเฉินปิงแล้วพูดว่า พี่เขยน้องสาวของฉันดื้อดังนั้นคุณต้องเข้มแข็งผู้หญิงก็เป็นแบบนี้พวกเขาต่อสู้อย่างหนักในช่วงเริ่มต้น แต่พวกเขาจะกลายเป็นซื่อสัตย์เมื่อคุณได้รับมัน เฉินปิงมองพี่เหยาเหมยด้วยความตกใจตอนนี้เขาสรุปได้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างแน่นอน และเขาไม่ได้ถูกจำคุกอย่างไม่ยุติธรรมอย่างแน่นอน พี่ชาย แม้ว่าคำพูดของพี่ชายของเหยาเหมยจะต่ำมากแต่เหยาเหมยก็ได้ยินมันจริงๆ ในขณะนี้เหยาเหมยโกรธมากจนเกือบจะโจมตีน้องชายของเธอ เมื่อพี่ชายของเหยาเหมยเห็นดังนั้นเขาก็วิ่งออกไปอย่างรวดเร็วและปิดประตู เหยาเหมยมองไปที่เฉินปิงและพูดอย่างเย็นชา ฉันรู้สึกขอบคุณมากที่คุณช่วยฉันช่วยชีวิตน้องชายของฉัน แต่ถ้าคุณใช้กำลังกับฉันฉันยอมตายดีกว่ายอมจำนน ไม่ต้องห่วงฉันไม่ใช่คนแบบนั้น หลังจากที่เฉินปิงพูดจบเขาก็นอนลงบนเตียงทันที เหยาเหมยมองไปที่เฉินปิงที่นอนอยู่บนเตียงและรู้สึกสับสนอยู่ครู่หนึ่ง ที่จริงแล้วเธอแค่พูดแบบนั้น ถ้าเฉินปิงใช้กำลังกับเธอจริงๆ เหยาเมยอก็จะไม่ต่อต้าน ลึกๆในใจเธอหวังว่าเฉินปิงจะทำอะไรบางอย่างกับเธอ แต่ใครจะรู้ว่าเฉินปิงไม่เข้าใจเลยจึงเข้านอนโดยตรง ซึ่งทำให้เหยาเหมยเขินอายมาก ตอนที่เหยาเหมยกำลังดิ้นรนอยู่ในใจเฉินปิงก็โทรหาจงลี่แล้วและเริ่มออกเดทกับเขา เหยาเหมยได้แต่จ้องมองอย่างว่างเปล่าด้วยความรู้สึกผสมปนเปในใจ และน้องชายของเหยาเหมยที่อยู่นอกประตูก็เต็มไปด้วยความปิติยินดีเมื่อได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นในห้อง น้องสาวของฉันมีทักษะดูเหมือนว่าเศรษฐีคนนี้จะอยู่ข้างเธอ ฉันจะไม่ต้องกังวลอีกต่อไป พี่ชายของเหยาเหมยกำลังนั่งอยู่นอกประตูและกำลังเพ้อฝันเกี่ยวกับเรื่องนี้